เอาละครับมาพบกับคู่แข่งขันครับในรอบชิงชนะเลิศ ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนผ่องพลอยอนุสรณ์เขตบางนากรุงเทพมหานคร
ความน่ารักของเด็กๆนะครับที่มาร่วมเล่นร่วมแสดงนะครับก็เป็นความสามารถของสตาฟโค้ชที่ได้ฝึกฝนกันจนสามารถ เล่นได้ โดยพร้อมเพรียงกัน ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับที่ส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็สตาฟโค้ชมีใจรักมวยไทยฝึกฝนลูกหลานของเรานะครับช่วยกันอนุรักษ์มวยไทยนะครับในอีกมิติหนึ่งนะครับ
ครับ การแข่งขันนี่ปกติต้องแบ่งใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับต้องแบ่งประเภทนะครับถ้าพูดไปอันนี้ก็ประเภทประถมศึกษานะครับรุ่นอายุไม่เกิน12ปีนะครับ
แบ่งประเภทครับ ครับ แต่วันนี้เราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก็เลย
ครับ
เราก็เลยเปิดโอเพน
ใช่จัดโอเพนไปก่อนครับผม
ให้ชมกันนะครับ ครับ
เริ่มต้นนะครับก็ด้วยท่า ร่ายรำไหว้ครูก็เป็นการอบอุ่นร่างกายนั่นเองนะครับหรือ warm up นั่นเองนะครับ ดูการแปรแถวเริ่มตั้งแต่อบอุ่นร่างกายนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นพรมนั่งนะครับหรือพรมยืนเห็นไหมฮะพระรามแผงสอนไปแล้วนะกราบกอบถวายบังคมนะครับเห็นไหมฮะนี่คือเสน่ห์ของมวยไทยนะครับ นะเสน่ห์ของมวยไทย ต้องมีไล่ลำไหว้ครูก่อนแข่งขันนะครับความเป็นมาอันยาวนานนะครับ นะ พระรามแผงสอนนะคนยืนสองคนนะฮะพระรามแผงสอนคนนั่งก็สาวน้อยปะแป้งนะครับนะแล้วก็ ธรณีบีบมวยผมนะฮะ ก็คิกขุน่ารักกันทั้งทีมเลยนะครับเป็นเด็กๆตัวเล็กๆนะครับเด็กหญิงตัวเล็กๆนะครับระดับประถมนะครับ หงเหินตัดไม้ข่มนามนะครับนะฮะมันมีชื่อท่าประกอบทุกท่าเนี่ยย่างสุกเกษมนะครับหรือขุนพลไกรทวนแปดทิศนะครับ เอาละครับ สะกดทับรับศึกสู้นะครับอบอุ่นร่างกายเสร็จเรียบร้อยต่อไปจะเริ่มเอ็กซ์ไซส์ด้วยท่ามวยไทยเลยละครับ
อันนี้อาจารย์นับได้ไหมครับว่ากี่ท่าครับ
โอ้โหนำมาใช้เยอะเลยครับ
ครับ
ถ้าให้สตาฟโค้ชจดหรือ list รายการมาเนี่ยผมว่าอย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่า30ท่าแล้วครับในการออกกำลังกายด้วยท่ามวยไทยนะครับ
ครับ ครับ
ทักษะทั้ง5นะครับนำมาใช้ให้หมดเลยนะครับ1สมอง2กำปั้นนะ2ศอก2เข่า2 เท้านะครับเอามารวมกันในการออกกำลังกายด้วยท่ามวยไทย
ครับ
อย่างสร้างสรรค์นะครับ เนี่ย ท่านดูมีหมัดเตะถีบเข่าศอกทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วทำยังไงจะเต้นให้พร้อมเพรียงกันทำยังไงจะแปรรูปแถวแปรขบวนให้สวยงามที่สุดนะ ตึงตราตึงใจท่านผู้ชมนะครับ มีพลังออกเสียงด้วยนะครับไม่เหนื่อยนะครับเต้นไปยิ้มไป นะ สดใสสดชื่นครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านดร.เอกรัตน์ชัยโชติช่วงนะครับหรือดร.จิมมี่นะครับช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ท่านลองจำท่าทางไว้ลองไปออกกำลังกายที่บ้านได้นะครับ
ครับ
ส่วนบุคคลก็ได้นะครับลดอ้วนได้ลดโรคได้นะครับ อย่างน้อยตัวนี้ก็เผาผลาญได้อย่างดีเลยนะครับในท่ามวยไทย ทำทุกวันเต้นทุกวันสวยงาม
ครับแข็งแรงนะครับ
นะสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ เนี่ยลูกหลานเราก็ช่วยกันอนุรักษ์แล้วครับ มวยไทยอีกมิติหนึ่งนะครับ ซอฟต์พาวเวอร์อย่างดีที่สุดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
คนออกแบบนี้จะต้องรู้จักออกแบบ
ครับผม
ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ วิธีการออกแบบของท่าเต้นเนี่ยครับ
ก็รวมตั้งแต่หมัดมีกี่หมัดนะครับ
ครับ
หมัดตรงหน้าหมัดตรงหลังหมัดเสยหมัดเหวี่ยงหมัดงัดนะครับเตะมีกี่เตะเตะตรงเตะเฉียงเตะโค้งอะไรฉะนั้นสตาฟโค้ชต้องรู้ท่าไม้มวยนะครับแล้วนำมาประยุกต์ให้ลูกศิษย์ได้ฝึกซ้อมนะครับ
ครับ ครับ
ศอกมีอะไรบ้างนะครับศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับ
ครับ
สตาฟโค้ชต้องเรียนรู้แล้วก็นำมาฝึกให้ลูกๆหลานๆเด็กๆได้ฝึกนะครับ
ครับ
โอ้โหนี่ครับเริ่มเอ็กซ์ไซส์เสร็จแล้ว peak สุดแล้วกำลังจะเข้าสู่ cool down และคลายเครียดผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วครับ หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเลยนะครับ ไม่ว่าจะอบอุ่นร่างกายไม่ว่าจะออกกำลังกายด้วยท่ามวยไทยก็จะจบด้วยท่าคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายนี่หรือ cool down นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมน่ารักเลยครับผสมผสานด้วย จังหวะดนตรีที่นำมาประกอบในการแสดงครับ ก็เป็นความสามารถของโค้ชและเด็กครับช่วยกัน สร้างสรรค์ให้มีกีฬาชนิดนี้ขึ้นมาด้วยครับ ก็ต้องขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ขอบคุณสตาฟโค้ชขอบคุณลูกหลานเด็กๆที่ช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริมมวยไทยครับ อีกมิติหนึ่งครับที่เรามองดูแล้วน่ารักสวยงามครับ แล้วตัวนี้จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีพลังมากนะครับ โดยลูกหลานได้เล่นได้แสดงออกแบบสุดยอดของประเพณีวัฒนธรรมไทยครับ ขอบพระคุณมากครับผม
ครับจากโรงเรียนผ่องพลอยอนุสรณ์ครับจาก
ครับผ่องพลอย
ครับภาพช้านะครับของนักเรียนโรงเรียนผ่องพลอยอนุสรณ์นะครับครับขอเชิญบนเวทีครับ
เอาแล้วครับ โอ้โห ลุ้นกันระทึกเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็คือน้องๆจากโรงเรียนประถมป.4 เองใช่ไหมลูกป.4 ด้านนี้ก็จะเป็นพวกมัธยมนะครับจากโรงเรียนพานทองสภาชนุปถัมภ์ด้านนี้เป็นโรงเรียนผ่องพลอยอนุสรณ์เขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับ เอาละครับเรามาถึงผลการตัดสินนะครับ ชนะเลิศ การแข่งขันมวยไทยรัตนโกสินทร์ประเภทรัตนทีม รอบชิงชนะเลิศ จากยิมมวยจิมมี่ศูนย์การค้าเดอะเจสรามอินทรา ชนะเลิศได้แก่ทีมแหม่ลุ้นกันหน่อยครับ <laughs> เอาละฮะได้แก่ทีม โรงเรียนผ่องพลอยอนุสรณ์เขตบางนาโอ้โหยินดีกับน้องแม่ตัวน้อยๆด้วยทุ่มเทเหลือเกินนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณทีมนี้ด้วยครับโรงเรียนพานทองสภาชนุปถัมภ์จังหวัดชลบุรีนะครับได้รางวัลรองชนะเลิศนะครับขอเรียนเชิญนะครับดร.เอกรัตน์นะครับอาจารย์จตุชัยจำปาหอมอาจารย์ไพบูลย์นะครับเชิญเลยนะครับให้น้องด้านนี้เลยครับอันนี้รองชนะเลิศนะครับ
บรรยากาศมอบยาวๆไปเลย
พันเอกนพเก้าด้วยนะครับที่โอ้โหนี่ครับถือว่าน้องแม่ถือว่ามีชื่อเสียงทำชื่อเสียงได้อย่างดีนะครับแสดงได้อย่างครบครันนะครับมอบด้านนี้นะครับเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ จากโรงเรียนผ่องพลอยนะครับแม่โรงเรียนผ่องพลอยอนุสรณ์เขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับโอ้โหยินดีด้วยคุณแม่คุณพ่อดูอยู่ด้วยนะนะไปติดตามดูย้อนหลังด้วยนะครับทางไทยสปอร์ตพลัสสถานีกีฬา 24 ชั่วโมงนะครับ อ่ะโอเคอ่ะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาลากันด้วยภาพนี้นะครับสำหรับการแข่งขันศึกกำปั้นสถานโลกกำปั้นสู่ฝันจากยิมมวยจิมมี่นะครับแต่วันนี้ ทุกๆทีมนะครับ วันนี้ที่เข้าร่วมทำการแข่งขัน ฝ่ายจัดการแข่งขันทุกๆท่านนะครับทำให้วันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ โอกาสหน้าเราจะกลับมาพบกับกิจกรรมที่ดีดังนี้ต่อนะครับ วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
จบเตรียม ขึ้นเลย ขึ้นเลยเต้นเลย